สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ดิฉันแอดมินสาวไอ จากช่องมักหมอลำนิวส์ค่ะ วันนี้เรามีข่าวร้อนจากวงการบันเทิง ที่เรียกได้ว่าแฟนคลับพูดถึงกันไม่หยุด และทำเอาโซเชียลแทบลุกเป็นไฟค่ะ เรื่องราวนี้เกี่ยวข้องกับคุณแม่นกโตเกียวมิวสิกหรือที่แฟนๆ รู้จักกันดีว่าเป็นคุณแม่ของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเองค่ะ แต่คราวนี้ไม่ใช่เรื่องเพลง ไม่ใช่เรื่องคอนเสิร์ตนะคะ เป็นเรื่องส่วนตัวที่บอกเลยว่า แฟนคลับถึงกับใจหาย และอดเป็นห่วงไม่ได้ เพราะเกี่ยวพันกับหมายศาลจากประเทศฟินแลนด์โดยตรงค่ะ คุณแม่นกได้เดินทางไปประเทศฟินแลนด์เป็นเวลาหลายเดือน เพื่อจัดการธุระสำคัญเกี่ยวกับลูกๆของเธอ แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อเธอได้รับหมายศาลจากประเทศฟินแลนด์โดยตรงทำให้แฟนคลับและคนใกล้ชิดถึงกับใจหายและอดเป็นห่วงไม่ได้ คุณแม่นกได้เล่าด้วยน้ำเสียงที่ปนความเหนื่อยล้า ว่าเดิมทีตั้งใจจะอยู่เพียงเดือนเดียว แต่เรื่องราวกลับยืดเยื้อ และหมายศาลนี้ก็ทำให้บอสบิ๊กลูกชายของเธอถึงกับเครียดหนักจนร้องไห้ ส่วนตัวเธอเองก็ยอมรับว่ารู้สึกกังวลมาก จนบางวันแทบจะทานข้าวไม่ลงเลยทีเดียว คุณแม่นกยังได้พูดถึงชีวิตครอบครัวของเธออย่างตรงไปตรงมา บอกว่ามีสามีแต่ก็เหมือนไม่มี เพราะต่างคนต่างอยู่ ไม่มีพันธะผูกมัดใดๆ และเธอก็ปล่อยให้ชีวิตดำเนินไปตามธรรมชาติ ไม่ได้คุมกำเนิดมานานแล้ว เพราะยังอยากมีลูกเพิ่ม แม้จะเผชิญเรื่องราวมากมาย แต่สิ่งที่แฟนคลับชื่นชมก็คือความเข้มแข็งและอารมณ์ขันของคุณแม่นก เธอยังหัวเราะและคุยกับแฟนคลับด้วยความเป็นกันเอง แม้จะเจอปัญหาหนักหน่วงก็ตาม สุดท้ายนี้ แฟนคลับหลายคนต่างส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลาม และขอให้คุณแม่นกผ่านพ้นทุกเรื่องราวไปได้ด้วยดี เพราะสำหรับพวกเขา คุณแม่นกไม่ใช่แค่แม่ของศิลปินที่รัก แต่ยังเป็นตัวอย่างของผู้หญิงที่เข้มแข็ง และไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาค่ะ
คุณแม่นกได้พูดผ่านคลิปด้วยน้ำเสียงที่ปนทั้งความเหนื่อยล้าและน้อยใจ เธอบอกว่า ตอนแรกตั้งใจจะมาฟินแลนด์เดือนเดียวค่ะ แต่ตอนนี้เข้ามาเดือนที่ 3 แล้ว ยังไม่เสร็จสิ้นอะไรเลย และยังมามีหมายศาลเข้ามาอีก มันเหนื่อยจริง ๆ ค่ะ แม้จะไม่ขอลงรายละเอียดลึกนะครับ แต่ก็สัมผัสได้เลยครับ วันนี้คือช่วงเวลาที่กดดันและหนักหน่วงจริง ๆสำหรับเธอ
คุณแม่นกยังพูดถึงชีวิตคู่ของเธอแบบตรงไปตรงมามากๆ บอกว่ามีสามีแต่ก็เหมือนไม่มี เพราะต่างคนต่างอยู่ ไม่มีข้อผูกมัดทางศาสนาใดๆ ที่ต้องอยู่ด้วยกันตลอดไป เธอยังบอกอีกว่าปล่อยให้ชีวิตมันเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ได้คุมกำเนิดมานานแล้ว เพราะยังอยากมีลูกเพิ่ม แต่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเกินไปนะคะ
คุณแม่นกครับ ผมอยากบอกจากใจเลยนะครับ ว่าพวกเราทุกคนเข้าใจและรับรู้ถึงสิ่งที่คุณแม่กำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ ผมอยากให้คุณแม่เข้มแข็งเหมือนอย่างที่เคยเป็นมา เพราะแม้จะเจอเรื่องหนักหนาแค่ไหน คุณแม่ก็ยังยิ้ม ยังพูดคุยกับแฟนคลับด้วยความจริงใจ จำไว้นะครับ ว่าคุณแม่ไม่ได้อยู่คนเดียว พวกเราทุกคน แฟนคลับทุกคน จะคอยส่งแรงใจให้เสมอ ขอให้คุณแม่ผ่านพ้นทุกปัญหาไปได้ ด้วยหัวใจที่แข็งแรง และขอให้เรื่องราวต่างๆ คลี่คลายลงในเร็ววันครับ
แม่
ร้องไห้ ตี กลับตอนธุระเสร็จจ้ะ ธุระก็ยังบ่แล้ว ยาก ธุระข่อยเด้ หมายศาลมา ที่จริงมาเฮ็ดเรื่อง ที่จริงนะมาเฮ็ดธุระเรื่องหนึ่ง เรื่องที่เจ้าของมาหาลูก เขาเข้าโบสถ์ บังเอิญมาเจอกระดาษส่งมาอีก ตาชั่งของศาลฟินแลนด์ส่งมา บ่อยากเว้าหลาย เว้าไปบ่มีไผมาซอยเฮาได้ดอก ตาชั่งนั่นแหม หมายศาลมา โอ้ กูว่าเมื่อย เอากูไปติดคุกกันมันแล้ว โอ้ ติดคุกของเราเนี่ย มันขึ้นได้คำว่าคุกบ่ได้นี่ ข่อยสิมาเดือนเดียว แต่ว่ามันเข้าเดือนที่ 3 แล้วเนี่ย ทำอะไรไม่ได้ไง ต้องรออย่างเดียว รอเขาเอิ้นข่อย เอกสารยื่นเรียบร้อยหมดแล้ว ก็ตัวน้อยโพด สาวบ่ค่อยอ่านเม้นผู้ใหญ่บ้าน ไม่ใช่นะ ปกติข่อยก็บ่อ่าน เพราะหยังมันบ่เห็น แว่นตานี่แม่น คันเบิ่งจังซี่ได้อยู่ แต่ถ้าไกลมาก ข่อย คันตั้งไกลหลาย หมู่ก็สิว่าแม่ผีปอบ เป็นหยังคือตั้งไกล มันอ่าน มันบ่ฮู้เรื่องเด้หมู่เจ้า เอ้ย มันทรมานนะหมู่เจ้า แต่ว่ากินนี่กินบังคับเจ้าของ ทุกครั้งที่กินที่หมู่เจ้าเห็นนี่ ข่อยบังคับเจ้าของเด้ ข่อยกินข้าวบ่ลงแหม บัดเหล้ากับไวน์คือกินง่ายแท้ มันคือกินบ่หิบ่ติ อย่ามาใส่ร้ายฉันเด้อ ฉันบ่แม่นคนมักเมาปานนั้น หวัดดีค่ะ หวัดดีทุกท่านค่ะ เออ เมื่อย อยู่ ปตท. ปั๊มน้ำมัน ปตท. นี่ล่ะ หาวิดีโอคุณแม่น่ะบ่ได้ อันลูกสาวก็จะแม่นอันเป็นตาซังเนาะ ไปลบของลาวแหม มันก็แม่นความลาวว่าเด้ คือกูไป เขาหาเงินวิธีนี่ มึงบ่ส่งเงิน มึงสิให้กูเฮ็ดวิธีใด มัน <laughs> แม่แง่หนึ่ง <laughs> แต่ละคน โอ้ย เฮ็ดนำบ่ได้ดอก แล้วถอดผ้าเนี่ยว่าหยัง บ่ได้มันหนาปาน <laughs> แต่ละคน <laughs> เอาเฮ็ดไป บ่ได้สร้างความเดือดร้อน อาจจะเดือดร้อนสายตาคนท่านผู้ชม อันนั้นคือปัญหาของท่านผู้ชม โอ้ย โอ้ย บอกอย่างเงี้ย หมู่เจ้า คนเคยมีลูก คนเคยคลอดลูก คือคลอดโดยธรรมชาติ แล้วโดนเย็บบ่ แต่เฮายังย้านอันหอยเฮาเนาะ คลอดลูกนี่ว่าลูกคนแรก คนสอง คนสาม เวลาเข้าห้องน้ำมันเจ็บเนาะ มันแสบเนาะ แผลเราที่โดนเย็บ ข่อยเอา <laughs> กระจกไปส่องนั่นว่า นั่งอยู่ส้วม บางเทื่อก็นั่งอันยองๆ ยองๆ ก็ยังเจ็บแผล แผลมันยังไม่หาย หมู่เจ้า คนที่เคยมีลูก ลูกที่ไม่ใช่ผ่าท้อง ผ่านะ ลูกที่ออกธรรมชาตินี่ จากช่องคลอดเรานี่ จากนี่เฮานี่ ข่อยอัน ถ้าไปเยี่ยวมันก็ลำบากแล้ว หมู่เจ้าเคยเป็นบ่ <laughs> เอากระจกไปส่องไหม บ่แม่นหยิบกระสอบ
จะเจอมรสุมชีวิต แต่คุณแม่นกก็ยังไม่ทิ้งอารมณ์ขัน มีช่วงหนึ่งเธอพูดขำๆ เรื่องการตั้งกล้องถ่ายคลิปว่า มุมกล้องอาจจะรบกวนสายตาคนดูบ้าง ก็หัวเราะกันไป เรียกได้ว่าแม้เครียด แต่ก็ไม่ทิ้งรอยยิ้มให้แฟนคลับค่ะ หลังจากคลิปเผยแพร่ออกไป แฟนคลับจำนวนมากต่างคอมเมนต์ให้กำลังใจ บางคนบอกว่า ชื่นชมความเข้มแข็งของคุณแม่นกมากๆ แม้เจอเรื่องใหญ่ก็ยังยิ้มสู้ และแบ่งปันเรื่องราวให้แฟนๆ ได้รู้บ้าง นี่คือสิ่งที่ทำให้เธอยังยืนหยัดได้ เพราะแฟนคลับคือกำลังใจสำคัญที่สุดค่ะ คุณแม่นกและบอสบิ๊กคะ ดิฉันอยากจะบอกจากใจเลยนะคะ ว่าพวกเราทุกคน แฟนคลับต่างรับรู้และเข้าใจสิ่งที่ทั้งสองกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้นะคะ เรื่องราวครั้งนี้อาจจะหนักและกดดันมาก แต่ขอให้คุณแม่นกและบอสบิ๊กจำไว้เสมอว่า พวกเราทุกคน แฟนคลับทุกคน จะคอยส่งแรงใจให้เสมอ คุณแม่นกคือแม่ที่เข้มแข็ง และไม่เคยยอมแพ้ ส่วนบอสบิ๊กก็เป็นลูกชายที่รักและห่วงแม่ที่สุด พวกเราขอให้ทั้งสองผ่านพ้นทุกเรื่องราวไปได้ด้วยดี ขอให้ทุกปัญหาคลี่คลายลงในเร็ววัน และขอให้ครอบครัวของคุณแม่นกและบอสบิ๊กเต็มไปด้วยความสุข ความรัก และกำลังใจจากแฟนคลับอย่างพวกเราตลอดไป สำหรับเรื่องราวหมายศาลจากฟินแลนด์ของคุณแม่นกโตเกียวมิวสิก เราคงต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ว่าจะจบลงอย่างไร ทางช่องมักหมอลำนิงส์ และดิฉันแอดมินเสาไอ ขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่นกและครอบครัวผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดีนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสำคัญแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ให้กำลังใจศิลปินที่คุณรักด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ